เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตตัว ID เด็กที่สุดจะ UC UC กันเลยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs G Generation Eternal นะครับ อันนี้ก็ ด้วยความที่แบบว่าตัว ID หลักของเราใช่ไหม เราก็จะเป็นแบบว่า Alternative Series ใช่ไหมครับ ปรากฏว่าเมื่อ2วันกว่าๆที่แล้วนะผมก็ไปรี ID ดูเล่นๆนะครับผมก็ได้ ID เด็กมาทีนี้ตัวที่มันออกมาเนี่ย มันออกจะไปแนวแบบ UC UC มากๆเลยนะครับ อันนี้ก็รีมือด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ได้มาอันนี้แบบว่า UC มากๆเลยนะก็ตัวเนี้ยเซต้ากันดั้มก็คือในวิดีโอที่แล้วตอนนี้ก็คือแบบได้ โชคดีว่าได้มาถึง 3 ดาวแล้วนะครับสำหรับตัวเซต้ากันดั้มแล้วก็ unit ทุกคนสังเกตตัว unit ที่มันได้มาเนี่ยมันแบบมัน UC จ๋ามากเลยมันมี Alternative Series แค่แบบตัวที่เป็นบาบาทอสนะครับ ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเราลองเอา ID เนี้ยก็คือจะเล่นคู่กันไปก็คือว่าจะเป็นฝั่ง PVP ในฝั่ง UC กับฝั่ง Alternative Series นะครับ ซึ่งยังไงตัว ID หลักอะผมก็เติมไปค่อนข้างจะเยอะมากแล้วนะครับ ก็พอพูดถึงเติมปุ๊บก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ Elastic Shop นะครับก็เป็นร้านที่รับเติม G Generation Eternal แล้วก็เกมมือถือนะครับผมรวมถึง PC ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เติมได้อย่างปลอดภัยด้วยนะครับ นี่เป็นแพ็กเกจจากทางร้านที่เติมได้ถูกกว่านะครับผมแล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะดูประสบการณ์ของการเติมกับ Elastic Shop และการ link ID G Generation Eternal ได้ในลิงก์ด้านล่างเลยนะครับก็อันนี้นะครับฝากกันด้วยสำหรับร้านนะ เนี่ยก็คือตัว ID ผมอะเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาตัว ID เนี้ยไปเล่นตัว Eternal Road Expert ให้ฟังด้วย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะครับว่าแบบเอ้ยถ้าเกิดว่าเป็น ID ที่เราเล่นมาอันเนี้ยอย่าง UC อันเนี้ยผมก็จะพยายามทำตัวที่เป็น PVP Focus ไปเลยนะครับ หรือว่าเดี๋ยวเราจะตัว Master League เข้ามา เราก็จะมีทีมที่ลองเล่นทั้งแบบของ UC ด้วย แล้วก็ของตัวที่เป็น Alternative Series อย่าง ID หลักด้วยนะครับพอเราพูดถึงตัว ID เด็กใช่ไหมข้อดีของมันเนี่ยอันเนี้ยคือมันสามารถที่จะเล่นผ่านคอนเทนต์ได้แบบเฉพาะซีรีส์ของ UC เห็นไหม <laughs> Alternative Series นี่ยังไม่ผ่านสักตัวเลยแต่ว่าที่เป็น UC เนี่ยผ่านทะลุไปถึง Expert ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู Eternal Road Expert 1 ด้วย ID นี้กันนะครับ ก็เราจะเริ่มจากการเอา Zeta Gundam มานะครับ กด buff 1ทีนะครับ ด้วยการเพิ่มคลิกก่อนมาถอยมาตรงนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าตัว Queen Mantha เนี่ยมันจะเดินมาตรงช่องนี้นะเดี๋ยวมันจะเดินมาตรงช่องนี้นะครับ เรา step ในการเดินของ Queen Mantha เนี่ยมันจะขึ้นกับทีมที่เราใช้ด้วยแต่ละทีมจะไม่เหมือนกันทิปสำคัญที่ผมเรียนรู้จากตรงนี้ก็คือว่าเราต้องดูทีมที่เราใช้กับตำแหน่งของการเดินของเจ้าตัว Queen Mantha ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องเอามาปรับในทีมของเราอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีเทคนิคตายตัวมากแต่ว่าก็อันนี้คือ Queen Mantha ก็จะเดินมาตรงนี้สำหรับทีมนี้ประมาณนี้นะครับ อันต่อไปคือการทำ debuff ด้วย Red Gundam Red Gundam ตัวนี้ยังไม่ได้อัพ skill เต็มด้วยนะครับ ค่อนข้าง ค่อนข้างจะแบบหักๆสักนิดนึงต้องบอกอย่างนั้นนะนี่ฮะก็ยิงปุ๊บไปโอเคทำ debuff ได้นะครับ ก็อันต่อไปนะครับผมดิโอนะครับเรากดตัวที่เพิ่ม MP ไปเลยเพราะว่าตัวนี้จะทำ damage ได้รุนแรงนะครับตาม ค่าไวเกอร์ด้วยนะครับอันนี้ลงมาอยู่หลัง Red Gundam 1ช่องพอนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับขึ้นไปอยู่ข้างบนเซต้ากันดั้ม3ช่องนะครับพอแล้วนะ นี่ต้องระวังอย่า crit นะคือถ้าเกิดว่า crit เนี่ยแล้วเจ้าตัวนี้ตายเนี่ยตัวนี้สามารถกัน damage ของควีนมันท่าได้2ครั้งเลยทีเดียวหมายถึงว่าโดนทีเดียวเราไม่ตายนะครับสามารถใช้ได้2ทีแล้วก็ unit ที่ใช้ก็คือเนี่ยใช้คาตาอิชชูหรือว่าตัวแบบที่เป็น unit ที่เช่ามาเลยก็ได้นะเลเวลแทบจะไม่มีนะครับ ก็กันได้2ทีแต่ถ้าเกิดว่าโดน crit แล้วตัวนี้ตายคือเราอาจจะต้อง reset เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีมล่างกันบ้างทีมล่าง1บานาชกดสเวคือตรงนี้อยากให้เป็นตัว damage ที่กดสเวได้นะครับเพราะว่าแบบบล็อกเราไม่พอใช่ไหม เนี่ยก็ถอยมาเลี้ยงแถวกันเลยนะครับควีนมันท่าดีโออย่างเงี้ยเลเวลก็ยังไม่เต็มด้วยนะอันนี้ผมก็แบบว่าแบบลองเล่นๆดูฝึก step ไป step มาแล้วมันก็ผ่านได้อะไรอย่างเงี้ยโดยเซตนี้นะครับ ลงมาตรงนี้นะครับ ดิโอนะครับจำเป็นจะต้องไปอยู่ข้างหลังเจ้าตัวหงขาวแห่งสนามรบหรืออาซุนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวบิ๊กแซมมันลงมาแล้วมันจะยิงดิโอเลยนะครับต้องให้ลงมาตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้มายิงอาซุนะแทนก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงสำหรับ turn แรกนะครับ นี่ปุ๊บ ควีนมันท่าจะวิ่งมาตามช่องที่บอกนะครับแล้วก็เราก็จะใช้ท่านี้ไปเลยนะยิ่ง HP เต็มยิ่งแรงนะครับแล้วก็เนี่ยใช้เจ้าตัว Red Gundam อะไรพวกนี้ทำ debuff ไปเท่าที่ทำได้นะครับ นี่ครับ1 2 3เกือบตายเลยนะครับเหลือ 7,000 อันนี้เฮ้ยคิวเลยเหรอทำไมคิวเลยอะ opt out ไม่ได้เหรอเคาน์เตอร์ เอ๊หรือว่าระยะมันไกลกว่าปกติมันก็เลยคิวได้เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็คิวไม่ได้นะ เฮ้ยตายแบบพอดีเลยด้วยนะดู HP ที่หายไป หายไปแบบพอดีพอดีเลยนะฮะ เอานี้ opt out ก็ได้ นะเอาอันนี้มาใช่ไหมแล้วเอาอันนี้ opt out ก่อนไม่ตายนะฮะมา เอาหลบได้ด้วย <laughs> ปกติไม่ตายนะอันนี้แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยๆปรับไปอันนี้ก็จึ๊บ เอาบานาสวนไปนะครับอาสุนะยิงนี่ไปนะครับแล้วก็ เอานี่ยิงเกราะแตกไปนะครับแล้วก็ตัวบล็อกก็บล็อก อันนี้จะสเวย์ได้ก่อนอยู่แล้วด้วยนะครับ1ครั้ง แล้วก็อันนี้ครั้งที่2ควีนมันท่าจะตายแล้วนะก็เอาบานาซัดท่า EX ไปเลยนะครับอาสุนะนะครับก็ยิงท่า3ไปเลยนี่ปึ๊บ นี่ครับสวนไป1 2ก็ทำ damage ได้พอใช้ได้นะครับรวมๆแสนหนึ่งใน2รอบของการ turn นะครับอันนี้จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวบิ๊กแซมมาแล้วนะแล้วก็เอาอาสนะยิงสวนไป turn นี้ดีโอจะตายแล้วนะครับ เนี่ยจะยิงสวนได้1แล้วก็อันนี้คือเดี๋ยวเราจะรอดอีก turn หนึ่งนะฮะ เนี่ยเจ้าตัว บิ๊กแซมก็จะยิงมาที่อาซึนะไม่ตายนะครับ defense down ไปด้วย เอาละมาเดี๋ยวทีนี้ สำหรับ turn นี้เองนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเริ่มมาเป็นนี่ก่อนเลยนะฮะปึ๊บ นี่เราจะต้องลงมาแล้วก็ ยิง เจ้าตัว ไซโคกันดั้มเอาไว้ก่อนนะครับเนี่ยอันนี้เราต้องแบบเราต้องซัดไซโคกันดั้มไว้ก่อนเลย อันดับแรกทำเกราะแตกนะครับ อันนี้ก็ช่วยยิงด้วยนะครับในเจ้านี้ก็ยิงเป็นอันนี้อาซึนะเองก็จะยิงเป็นนี่เอาไว้นะครับไวเกอร์เต็มละเราซัดได้เต็มเลยนะครับ นี่ฮะ หนึ่งอัดอัดอัดเข้าไป สองนะอันนี้เพิ่มการโจมตี physical นะครับเข้าไป ก็เราพยายามทำ debuff ให้ได้หลายๆแบบนะครับ อันนี้เดี๋ยว turn นี้เราจะต้องให้บานาชยอมสละชีพละนะครับ ตายไหมอันนี้จะเกือบตายนะอาจจะยังไม่ตายนะครับเกือบหลับแต่กลับมาได้ ฮึบนะ NTD เฮ้ยซัดเข้าไป ปากปากปาก เกือบหลับแต่กลับมาได้ไหมใส่เข้าไปเลยถ้า EX ล้วนๆ ซัดเข้าไปนะครับ นี่อันนี้จะเกือบตายนะฮะแล้วก็ ตัวนี้อาจจะต้องถอยลงมาข้างล่างนะไม่งั้นเดี๋ยวโดนท่าแมปตายตุยหมดนะ ตุยเย่หมดนะครับ นี่ฮะต้องกระจายกันออกมานะห้ามเกาะกลุ่มเด็ดขาดห้ามเกาะกลุ่มเด็ดขาดเลยอันนี้เป็นข้อบังคับนะครับ เนี่ยปึ๊บ นี่ฮะ โชว์ปัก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 โครมเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะปล่อยไซโคกันดั้มให้มันแบบล่อแร่อยู่ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวตรงนี้สำคัญมากนะครับทีมบนนะครับจะต้องให้คามิลไปบวกกับบิ๊กแซมแบบตัวต่อตัวนะครับนี่เราต้องดูช่องนี้เอาไว้เราวิ่งตรงมาเลยตรงนี้นะครับแล้วก็เอาปืนเลเซอร์ยิงตรงนี้เข้าไว้นะแล้วเดี๋ยวเจ้าตัว ไซโคกันดั้มข้างล่างเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาบล็อกนี่นะฮะ นี่ แล้วก็นี่แล้วเราก็จะเอาดีโออะไรพวกนี้ตามไปพ่วงไว้ข้างๆนี่นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าช่องไหนตรงนี้เซลล์ๆเหมือนกันนะ <laughs> ตรงนี้อันนี้จะบล็อกได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราถ้าเราดูช่องได้ไหม1 2 3 4อันนี้4ช่องแน่นอนนะของกันดั้มนะ ของข้างบนคือ5ช่องอันนี้คือ4ช่องนะครับเราต้องเอาอามูโร่เนี่ยไปอยู่ข้างหลัง เซต้าเนี่ย4ช่องแน่นอนนะครับ เฮ้ยอย่าช้าสิเพื่อน1 2อันนี้นะครับอันนี้จะได้บล็อกได้1 2 1 2 3 4นะ4ช่องพอดีอันนี้จะ5ช่องนะครับอันนี้จะ5ช่องก็ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับเป็นตัวบล็อกแล้ว ตัว DO เนี่ยเดี๋ยวผม ให้น้องคอยท่าอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะ อยากให้แบบอยู่ห่างๆไว้เจ้าตัวพวกนี้มันอันตรายนะ <laughs> มันอันตรายนะครับอยู่ตรงนี้ไว้ก่อน ฝั่งศัตรูนะฮะเริ่มจากข้างล่างก่อน แหละนะอันนี้ต้องตายนะปึ๊บ ปึ๊มตายไปให้หมดเลยนะครับ อันนี้อาสุนะตายนะครับยอมตายไปก่อน ตายให้หมด มาปุ๊บข้างบน มาแล้วนะฮะอันที่หนึ่ง อันนี้มันยิงไม่ถึง Red Gundam ใช่ไหมห้ามถึงนะเพื่อน ถ้าถึง Red Gundam นี่ตายเลยนะมา ปึ๊บหนึ่งตัวที่หนึ่งอันนี้สวนปั๊บหนึ่งเกาะแตกสองนะครับ ตายแล้วอุชัว มาเรียบร้อยอันนี้เราได้ละนะครับอันนี้ไซโคโลก็จะมากันให้นะครับ สวน ดิโอปั้งแตกเลย นี่ฮะ แล้ว turn สุดท้ายเราก็ไปเก็บเซตเจ้าตัวไซโคกันดั้ม happy แล้วนะครับ happy happy เห็นไหม เนี่ยก็เซต้า EX โหทรงพลังมากนะครับใครที่มีตัวนี้ก็ยินดีด้วย ท่านได้ unit ที่ทรงพลังมากที่สุดในจักรวาล <laughs> ของเกมนี้ไปแล้วนะครับ ฮึบAttack Defense อันนี้ไม่ยอมตายนะ นี่เดี๋ยวเอาอันนี้เข้ามาใกล้ๆนะครับ นี่ก็ปึ๊บ น่าจะต้องระยะนี้ไหมนะ แลน debuff ก่อน ชึบนี่ ปึ๊บปิ้วนี่หนึ่งที ให้เกราะแตกไปพลาง แล้วก็เอานี่ยิงซ้ำเข้าไป ชึบชึบนี่ กรวดนะ acid ปั๊ม เหลืออีก turn หนึ่งเท่านั้นมา <laughs> เอ้ย อ่ะจบ กรวด เรียบร้อยนะครับแหม <laughs> เคลียร์ได้แบบเสียวๆเหมือนกันแบบอารมณ์ประมาณนี้แหละ <laughs> ประมาณนี้ นะฮะอาจจะมีพลาดมีอะไรบ้างก็คิดว่าเดี๋ยวเพื่อนๆลองเอาไปต่อยอดกันดูนะครับ แล้วก็นี่นะครับก็อันนี้ก็จะเป็น ID นี้แต่ว่าทีนี้โดยสรุปก็คือ ID แบบสุดจะ UC UC อันนี้มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งด้วยด้วยความที่เป็น ID ใหม่นะครับก็เดี๋ยวสิ่งต่อไปที่ผมจะทำเนี่ยผมจะทำโฟกัสในการอัพตัว skill นะครับผมของ Zeta Gundam อันนี้เลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีการเติมแพ็คเพื่อที่จะเพิ่ม DO ให้แบบเป็น3ดาวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวค่อยๆทำกันไปเนี่ยก็เราก็จะต้องแบบอัพ skill โฟกัสเป็นตัวๆไปเลยว่าแบบเราขาดวัตถุดิบของด่านไหนบ้างอะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาพวกนี้ไปอัพ เรื่อยๆเลยนะครับก็อันนี้ น่าจะเป็นโฟกัสของ ID นี้นะฮะแล้วก็ เก็บพวกตัว เพชรต่างๆให้ครบถ้วนนะครับ ก็คิดว่าเนี่ยอันนี้จะเป็น ID ที่เราจะเอามาปั้นในส่วนของการทำ Master League ของ UC นะครับก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยถ้าชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เรามีระบบสมาชิกแล้วก็ Super Thanks ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะสนับสนุนทางไหนก็ได้เช่นกันนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย